รถชนหนักเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝัน และไม่คิดว่าจะเกิดกับเรา แต่รถชนหนักขนาดนี้ยังติดไฟแนนซ์อยู่ หรือยังผ่อนไม่หมดต้องทำยังไง มาดูขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง รถชนหนักคืนทุนประกันหมายความว่าอย่างไรล่ะฮะคืออย่างสมมุติว่ารถคันนี้ เราทำความคุ้มครองกับประกันภัยไว้ 500,000 บาท เราชนหนักรุ่มขึ้นมา แล้วมาเข้าศูนย์นะฮะทางศูนย์ประเมินความเสียหายแล้วเกิน 70% ของทุนประกัน นะฮะก็คืออาจจะ 70% ของ 500,000 70% ของ 500,000 คือ 350,000 บาท ประกันภัยจะพิจารณาว่า มันใกล้จะถึง เพดานของทุนประกันภัยแล้ว ส่วนมากนะครับ ประกันภัยเขาจะไม่ให้ซ่อมถ้าเกิน 70% ไปแล้ว เขาก็จะคืนทุนประกันภัยให้กับลูกค้าเต็มๆคือ 500,000 บาท ลูกค้าก็จะได้รับเงินคืนจากการชนหนักครั้งนี้จากประกันภัยคือ 500,000 บาทนะครับ คือในกรณีที่รถชนหนักนะครับ แล้วยังติดไฟแนนซ์อยู่ ยังผ่อนไม่หมดนะครับผมก็ต้องมาดูว่าทุนประกันคันนี้เราทำไว้อยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติเราทำไว้อยู่ที่ 500,000 บาท แล้วรถยังติดไฟแนนซ์อยู่ 500,000 บาท เงิน 500,000 บาทเนี้ยก็จะกลายเป็นของไฟแนนซ์ นะฮะเพราะว่าตัวรถยังผ่อนไม่หมด คือเราก็ต้องพิจารณาว่าลูกค้าอยากคืนทุนหรือว่าอยากซ่อม มันก็จะมี ข้อตกลงกันระหว่างลูกค้าประกันภัยว่าอยากคืนทุนหรือว่าอยากซ่อม ถ้าลูกค้าอยากคืนทุนประกันภัยเขาก็จะคืนทุนให้เต็มร้อยนะฮะไม่ได้คืนให้ 70% ของการประเมินซ่อมนะฮะแต่ส่วนของ ที่ได้เป็นไป 100% เต็มเนี่ยเราก็ต้องเอาไปปิดไฟแนนซ์เหลือ ต้องผ่อนต่อหรือไม่ผ่อนต่ออันนี้ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าและไฟแนนซ์ตกลงกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคืนทุนมากกว่ายอดค้างหนี้ก็ ตรงส่วนนี้จะเป็น ข้อตกลงระหว่างไฟแนนซ์กับลูกค้าไปคุยกันว่าเขาจะมีส่วนลดให้ลูกค้ามากน้อยเพียงใด เพราะ คืนทุน ที่ทั้งหมดไปแล้วเนี่ยแล้วยังเหลืออยู่เท่าไหร่ สมมติว่าเหลือไม่ หลักหมื่น 20,000 30,000ทางไฟแนนซ์เขาอาจจะลด ให้ลูกค้าไปเลย แล้วก็ปิดบัญชี ให้ลูกค้าเองนะแต่ถ้าอาจจะเหลือเป็นแสนขึ้นไปนะครับ ถ้าคืนทุนไปแล้วได้เงินไปแล้ว เหลือเป็นแสน ตรงนี้ก็ต้องมาอยู่กับลูกค้ากับไฟแนนซ์ มานั่งคุยแล้วตกลงกันว่าจะได้รับส่วนลดเท่าไหร่และเหลือเท่าไหร่ลูกค้าจะต้องผ่อนเท่าไหร่ ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ ถ้าเงินคืนทุนจ่ายหนี้ไม่พอที่เหลือนั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ต้องอยู่ที่ข้อตกลงของไฟแนนซ์และลูกค้าเหลือเท่านี้ ไฟแนนซ์ลดให้เหลือเท่านี้ไฟแนนซ์บอกให้คุณต้องผ่อนต่อ ประมาณนี้ครับ ต้องทำอะไรบ้างเมื่อเกิดเหตุแล้ว ต้องตั้งสติและโทรแจ้งประกันภัยครับอันดับแรกเลยต้องแจ้งประกันให้ประกันมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนำรถของเราเนี่ยเข้าศูนย์ในเครือของประกันภัยก่อนเพื่อตรวจสอบความเสียหายว่าอยู่ระดับไหน นะฮะแต่ชนระดับนี้คืนทุนสามารถคุยกันได้ครับว่าลูกค้าอยากจะซ่อมหรืออยากคืนทุน ถ้าลูกค้าประสงค์ซ่อมเนี่ย ประกันภัยเขาก็จะพิจารณาให้ซ่อมในอยู่ที่เงื่อนไข 70% ของทุนประกันภัยถ้าลูกค้าโอเคแล้วไม่อยากคืนทุนอยากซ่อมที่จะใช้ก็มาคุยและตกลงกับศูนย์บริการว่าสามารถซ่อมในเงื่อนไข 70% ของทุนประกันภัยได้หรือไม่นะฮะแล้วทางศูนย์บริการก็จะคุยตกลงกับประกันภัยว่าเขาสามารถเหมาซ่อมในทุน 70% ของประกันภัยได้หรือไม่อีกครั้ง อยากออกรถใหม่ต่อเลยต้องทำงานก็ต้อง ให้เงื่อนไขในการคืนทุนกับไฟแนนซ์จบก่อนครับ ถ้าจบแล้วลูกค้าประวัติดีโดยที่ไม่ต้องผ่อนต่อก็สามารถ ปิดประวัติให้ไฟแนนซ์ปิดประวัติแล้วสามารถออกรถใหม่ได้เลยครับ รถชนหนักยังผ่อนไม่หมดนะครับคืนทุน ถ้ายังเหลือ ติดไฟแนนซ์ก็ต้องคืนไฟแนนซ์เขาไปก่อน แต่ถ้าเหลือน้อยที่จะพอกลับคืนมาได้แล้วลูกค้าประสงค์คืนทุนก็คุยกับทางประกันภัย นะฮะ แล้วก็ชนหนักขนาดนี้นะฮะแนะนำนะครับความเสี่ยงในการ อุบัติเหตุไม่มีใครคาดคิดได้แนะนำทำประกันชั้นหนึ่งจะซ่อมศูนย์หรือซ่อมอู่ทั่วไป ทาง Nissan TKF เรารับหมดนะฮะแต่เน้นนะฮะว่าต้องประกันชั้นหนึ่งนะฮะ ทุนสูงๆไว้ก่อนเพราะเราไม่คิดว่าอุบัติเหตุลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับใคร นะครับแต่ แนะนำนะครับ รถที่ชนแล้วไม่ว่าประกันชั้น1หรือชั้น2บวกหรือว่าชั้น3บวกขอให้มีประกันภัยนะฮะ แนะนำเข้ามาปรึกษา Nissan TKF เราก่อนเรามีคำปรึกษาที่ดีสำหรับลูกค้า ทุกท่านนะครับ